สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว FC ONLINE ทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม TGhostz อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากที่ว่าเราไม่ได้ลงคลิปมาเกือบสามอาทิตย์เนาะ วันนี้ก็ จะมา เริ่มจาก ลงคลิป Rank Manager เลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นของขวัญให้ทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้ว ก็ขอโทษด้วยนะ ผมติดธุระงานเยอะด้วยช่วงนี้นะครับ โอเค งั้น มีคอมเมนต์มาเนาะ หลาย ไม่ใช่หลายคลิปดิ คลิปก่อนหน้านี้ไม่รู้คลิปไหนแล้วผมจำไม่ได้เนาะ น้องเขาบอกว่าขอดู เอ ไอ หน่อยพี่ ผมก็เพิ่งได้ทำคลิปก็ขอโทษด้วยนะน้อง พี่เพิ่งได้ทำคลิปเนาะ เอ่อ อันนี้ก็เป็น เอ ไอ ที่พี่ใช้นะ เผื่อจะลองไปใช้ดูนะครับ หรือว่าจะปรับอะไรก็แล้วแต่เนาะ อืม ก็ประมาณนี้สำหรับ เอ ไอ นะครับ โอเค ส่วน แผนที่ผมใช้ขึ้นดาวดำซีซั่นนี้นะครับ ก็จะเป็น แผน นี่เลยทุกคน ผมใช้แผนเป็น สี่ศูนย์ นะครับ รอบนี้ แต่ก็อยู่ในแผน สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่มีหน้าเหมือนเดิม อีกอย่างหนึ่งซีซั่นนี้ผมปรับทีมด้วย ไปซื้อ เอ่อ ฟอรัน ซีซี แล้วก็ อัปเกรดกองหลัง เฟอร์ดินานด์ ยู ที เพิ่มมาเนาะ เพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วหลังผมรั่วมาก กว่าจะขึ้นได้เนี่ย คือแทบเป็นแทบตาย ฤดูกาลนี้ผม สามวันก็ขึ้นแล้ว ใช้แผนเดิมแต่เทคนิคไม่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเทคนิคเนาะ เทคนิค กลยุทธ์ทีมก่อนดีกว่า รอบที่แล้วผมใช้เป็น สี่หนึ่ง ใช่ไหม ก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม รูปแบบทีมก็คือดุดันเนาะ กว้าง สี่ เล่นในกรอบ หนึ่ง เตะมุม หนึ่ง ฟรีคิก หนึ่ง เล่นกว้าง สอง แนวลึก สิบ เนาะ แต่ว่าฤดูกาลนี้ผมปรับเป็นแบบนี้ทุกคน เล่นในกรอบมากขึ้นนะ เป็น สาม นะครับ แล้วก็เล่นกว้าง ห้า เอ่อ รับก็แนวกว้าง ห้า แนวลึก สิบ แล้วก็รูปแบบทีมคือทุกคนบุกเลยนะ บุกแบบบุกเลยอะ ไม่ใช่ดุดันนะ คือยิงกันไปยิงกันมาโคตรเยอะอะทุกคนในเกมอะ คือแลกกันมันอะ ประมาณนี้นะครับ ในกลยุทธ์ของทีมที่แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วนะ ส่วนใครที่ยังไม่ขึ้นก็ลองลองปรับให้เข้ากับทีมของตัวเองเนาะ ที่ไม่ใช่ฟูลแมนยูนะครับ เพราะฟูลแต่ละฟูลมันก็ เอ่อ ได้ค่าพลังแตกต่างกันเนาะ ก็แล้วแต่ ว่าจะใช้แผนอะไรนะครับ ส่วนแท็กติกนักเตะ ฤดูกาลที่แล้วก็ ใช้มาประมาณนี้นะ ส่วนฤดูกาลนี้ก็ เหมือนเดิมแหละ เหมือนเดิมเลย ไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะ เหมือนเดิมเลยแหละ ไม่ใช่แตกต่างอะไรเลย เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ส่วนโค้ช ผมก็ใช้เหมือนฤดูกาลที่แล้วไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะโค้ช โค้ชฝึกฝน ส่วนใหญ่จะเน้นสมาธินะ เหมือนที่ผมบอกเนาะ ก็คือเน้นใส่สมาธิ หน้าสามตัวผมใช้แบบ <coughs> ขออภัยนะครับ เนี่ย ฟอร์รันผมก็ใช้สมาธิ First Touch ก็กระทิง First Touch ผมเริ่มเห็นผลบ่อยนะ ผมนั่งดูในจอเริ่มมีแบบกระชากหลายรอบอยู่ เอ ไอ กระชากให้อัตโนมัตินะครับ เอา เอ่อ สมาธิคือเล่นจังหวะเดียวดีนะ อารมณ์ประมาณแบบว่าบอลมาก็แตะจังหวะเดียว ยิงจังหวะเดียวอะไรเนี้ย ประมาณนั้นนะ ถ้าเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ส่วน กองกลาง ผมให้แนะนำเป็นเนี่ย โล่นาฬิกาทราย เอ้ย ขออภัย โล่นาฬิกาเนาะ โล่นาฬิกา ให้กลับมาตามตำแหน่งให้ทันน่ะ เออ อันนี้ก็ดี ใช้กับแบ็ค ผมใช้กับแบ็คด้วย ที่จริงมันต้องใช้กับ เซนเตอร์ด้วย แต่ผมไม่มีไง โค้ชผมยังไม่พอนะ ผมก็เลยใช้กับแบ็คก่อน แบ็คกับกลางรับนะครับ เพื่อไม่ให้หลังรั่วเกินไปเนาะ โอเค ก็โค้ชก็ประมาณนี้นะ ส่วนกองกลางผมก็ใส่ยิงไกล เออ เหมือนเดิมเลย แต่สังเกตดูนะผมใส่ยิงไกลแค่ สองตัวเองนะทุกคน เพราะว่า ซีซั่นนี้ผม แผนมันแบบปรับให้เล่นในกรอบมากกว่าเดิมก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ยิงไกลเนาะ เพราะสมาธิมันก็ยิงไกลได้นะทุกคน ไม่ใช่ยิงไกลไม่ได้นะ มันแล้วแต่จังหวะในเกมนะครับทุกคน นี่ผลงานในแรงก็ ก็หนึ่งหนึ่ง อย่าไปสนใจครับผมเล่นไม่ค่อยเก่งเนาะ อ่า Manager มาก็ห้าซีซั่นนะครับ ที่เล่นจริงๆจังๆเนาะ อันนี้คือ คือสมัครไว้นานแล้ว แล้วก็ ไม่ได้เล่นแล้ว Manager ตอนนั้นเนาะ แล้วไม่ได้คิดจะทำ YouTube อะไรด้วย อันนี้ก็เริ่ม พอเริ่มทำ YouTube ก็เริ่มจริงจังนะทุกคน การันตี ห้าซีซั่นนะ ฤดูกาลนี้กดน้อยมากนะทุกคน ผมมากดท้ายซีซั่นแล้ว เพราะว่าไม่ว่างไง กดไปกี่ตาเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตาเองเนาะ อืม หนึ่งร้อยแปดสิบ ตาก็ขึ้นเลยดาวดำนะครับ ที่จริงขึ้นท็อป สามสิบ แล้วก็แพ้ลงมาเหลือ หกสิบ นะ เอ่อ อ๋อ ลืมบอกไปที่ผม ไปเสริมมาใช่ไหม ฟอร์รัน กับเฟอร์ดินานด์ ที่ผมไปเสริมฟอร์รันมาเนี่ย เพราะว่าเขาซ้ายห้าขวาห้าเนาะ ยิงคมยิงปั่นได้นะครับ ส่วนเฟอร์ดินานด์เนี่ย ปี ยู ที ก็คือ ปีใหม่กว่ารอบที่แล้ว เออ ปีใหม่กว่าตัวที่แล้วที่ผมใช้ แล้วผมขายวิดีไปเอาลูกชอมายืนเซนเตอร์แทน แล้วก็มาเสริมมาเลเซียนะครับ ในอนาคตผมก็น่าจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยน เอ่อ ตรงกลางเนาะ เพิ่มสักนิดหน่อยนะครับ อืม ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผม สำหรับทีม ที่ผมใช้ ใครสนใจจะมา ก๊อปก็มาที่ ซี ห้า ได้เลยเนาะ โอเค ส่วน <coughs> ขออภัยนะครับ เอ่อ โค้ชฝึกฝนเดี๋ยวขอ ขอพูดโค้ชฝึกฝนอีกนิดนึงแล้วกัน ถ้าใครไม่มีสมาธิก็ใส่เป็นพวก ยิงไกลก็ได้นะ ยิงกลางก็ได้ ยิงกลาง ยิงไกล กระทิงอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ยังไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เอ่อ สมาธิมัน มันดีนะ เหมือนที่ผมบอกมันดีจริงๆ แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆอ่ะ ใส่ยิงไกลอะไรพวกนี้ก็ได้ ส่วนถ้าใครถามว่าพี่ แล้วโค้ชมันแจกอะไรขนาดไหน เอ่อ โค้ชเนาะ ผมจะพาไปดูนะทุกคน เรื่องของโค้ชนะครับ โอเค พาร์ทฟรีเขาก็แจกเนาะ ผมก็เพิ่งมาเล่นเนี่ย นี่เห็นปะ พาร์ทฟรีเขาก็แจกเนาะ แต่ว่าแจกตำแหน่งไหน อ๋อ โอเค นี่ แล้วแต่เราเลือกเลย พาร์ทฟรีนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนทุกเดือนนะ ก็จะมีโค้ดแจก อย่างน้อยก็สองแพ็คแล้ว แล้วก็ ในช็อป Star Point เนี่ย มันปรับใหม่ มันก็มีนะครับทุกคน เผื่อใครไม่รู้เนาะ อันนี้ผมเผลอใช้ไปแล้ว ใช้กับโค้ดนี่แหละทุกคน นี่ นี่ไง เจ็ดดาวเลยนะทุกคน สามหมื่น เจ็ดดาวนะ ได้สามตัวนะ เออ ซึ่ง Star Point รู้สึก ถ้าผมจำไม่ผิดมัน สองเดือนรีหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้นะ ผมขออภัยนะ ถ้าผิดก็ขออภัยจริงๆนะ คือหนึ่งหนึ่งมันปรับใหม่ใช่ไหม มันสองเดือนรีครั้งหนึ่งใช่ป่ะ แสดงว่าทำให้เราเก็บ Star Point ได้มากขึ้นถูกไหม แล้วก็ถ้าแบบคนที่เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ย บางทีเราโค้ชเราไม่ค่อยดีเนี่ย ผมแนะนำให้มาเอานี้ก่อนได้นะ โค้ชมันสำคัญนะทุกคน ไม่ใช่ไม่สำคัญนะ ถ้าแบบโค้ชเราเริ่มฟูลแล้วเนี่ย เราก็ค่อยไปซื้ออย่างอื่นเนาะ พวกเนี่ย แต่ว่า สามแสนนี่ ทุกคนมัน มันยากอยู่นะ มันต้องหนึ่งหนึ่งดาวดำ manager ดาวดำ ต้องไปสองสองแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ มันรู้สึก รู้สึกว่ามันยากนะ เก็บยากอยู่นะทุกคน แต่ถามว่าเก็บได้ไหมก็เก็บได้ เออ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็แพ็คแสนแพ็คสองแสนก็ได้ เออ ไม่ซีเรียสอะไร เนาะ แต่ว่าสมมุติแบบใครเริ่มเล่นใหม่ผมแนะนำนะ โค้ชเจ็ดดาวเนี่ย แนะนำจริงๆนะครับ โค้ชเต็มก่อน สิบเอ็ด คน เราอย่า อย่าเพิ่งไปซีเรียสเนาะ เริ่มเล่นใหม่ๆ เรามาเก็บโค้ชเก็บอะไร ทำฟูลทีมอะไรเราก็ว่ากันไปเนาะ ค่อยๆอัพนะครับทุกคน อยากให้ทุกคนเล่นเกมนี้แบบสนุกเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ อย่าไปจริงจังกับเกมเยอะนะครับ แต่บางทีผมก็มีหัวร้อนนะ <laughs> แบบ เจอคนเตะถ่วงอะไรเงี้ย ผมก็บางทีก็หัวร้อนเนาะ แต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับ พอจบเกมมันก็หมดอารมณ์ อารมณ์ร้อนไปนะครับทุกคน ส่วนใครที่รอ คลิปเปิด part นะครับก็ รออีกแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวใกล้จะเสร็จ part แล้ว โอเคเหลือนิดเดียวเดี๋ยวเล่นวันนี้ก็น่าจะครบแล้ว เดี๋ยว คลิปนี้ผมน่าจะลงวันเสาร์นะ อ่า แล้วเดี๋ยวผมลงคลิปให้เลยแบบ สองวันติดวันอาทิตย์ให้ด้วยอีกหนึ่งคลิปเลย ชดใช้นะครับไม่ให้ลงกับสามอาทิตย์แล้ว ล่าสุดก็คลิปอะไรนะ คลิป คลิปเปิด part ใช่ปะเออคลิปเปิด part ล่าสุดเนาะ คนก็คอมเมนต์บางคนก็แบบว่าพี่ขอ อี พี ต่อไปอะไรเงี้ยก็มาแล้วนะครับน้อง ขอไปด้วย ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆช่วงนี้งานเยอะนะ โอเคนะครับก็ ประมาณนี้โอเคลืมลืมไปดูลืมไปให้ดู rank เนาะว่า โอเคนี่ก็คือ rank ณปัจจุบันของผมนะครับ อันดับหกสิบหกเนาะ เล่นไปไม่ถึงสองร้อยตาย ประมาณร้อยแปดสิบอืม วิลเลจอย่าไปสนใจช่างมันปล่อยมันไป ปล่อยมันไปขอขึ้นดาวดาวก็พอแล้ว ไม่รู้ว่าจะยืนได้จนจบฤดูกาลหรือเปล่า โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เนาะ ใครอยากลองใช้แผนผมก็ไปที่ ซี ศูนย์ ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้ายังแบบ เฮ้ยพี่มันขึ้นไม่ได้ว่ะ ก็ลองปรับดูเนาะหรือว่า ลองทัก TikTok พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่อาจจะช่วยดูให้นะ ถ้าอยากให้ผมดูทีมก็ทักใน TikTok ได้เลยนะครับผม ประสบการณ์ผมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็พอดูให้ได้นะ โอเค แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ ฝาก support ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมจะ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าแบบจะหมดไฟจริงๆอ่ะ แต่ผมหมดไฟไฟยากจริงๆเนาะเพราะว่า คนที่ติดตามผมคนที่คอมเมนต์นี่น่ารักทุกคนมากเลยให้กำลังใจผมตลอดให้คำแนะนำผมตลอดเนาะก็ขอบคุณมากนะครับ ช่องเราก็เดินทางมาถึงร้อยกว่า sub แล้วก็สำหรับผมก็เป็นเยอะมากๆเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนคอยให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย